สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ BerryStoryToShare นะคะ วันนี้นานมากไม่ได้ทำคลิป Vlog แบบนี้นะคะ ก็เป็นตอนเช้าๆนะ ตอนนี้ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมรถมันเยอะอย่างนี้เนี่ย วันนี้ก็แต่งตัวบ่อยๆหน่อยไม่ต้องถามนะทำไมต้องใส่หมวกไม่ได้สระผมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับมาต้องทำผมอีกก็เลยไม่ได้สระผมแล้ววันนี้คือวันที่3ที่4แล้วมั้งอุ้ยฉันอยากกินอันนี้แต่ฉันไม่มีตังค์อะ สักครู่นะคะเอาหนึ่งห่อค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือข้าวเช้าวันนี้เราก็น่าจะเป็นข้าวกลางวันด้วยแล้วก็ข้าวเย็นด้วยเพราะว่าถ้ามีไลฟ์สดหรือว่าต้องแต่งตัวรี่จะไม่ทันเยอะเพราะว่ามันใส่ชุดไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนแล้วก็เดินทางต่อ ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะ ลี่ก็ต้อง ตอนนี้ลี่ต้องเตรียมของนะคะก็คือเอากล้องลงไปนะคะก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่า จะนานขนาดไหนนะคะเดี๋ยวใส่แมสก่อนนะคะเพราะตอนนี้ถึงที่โชว์รูมแล้วค่ะไปค่ะ ตั้งกล้องก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวไปด้านในกันเดี๋ยวทักทายทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่รถกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะถ่ายซ่อมนะคะ ตอนนี้ใช้ DJI Osmo นะคะ Pocket นะคะแล้วตอนนี้นะคะเบอร์รี่ต้อง ออกจากสาขานี้เพื่อไปที่บ้านเพื่อไปแต่งตัวกันนะคะ
อะไรคะพี่ลี่
มาถ่ายซ่อม นี่ก็ถึงรถแล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกันนะคะว่าจะถึงบ้านกี่โมงตอนนี้นะคะเป็นเวลา 11 โมงเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะถึงบ้านตอนประมาณกี่โมง เที่ยงจะครึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์รี่จะเหลือเวลาอีกแค่1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์รี่จะต้อง แต่งหน้าเลยโดยการที่เบอร์รี่ ไม่สามารถอาบน้ำได้นะคะ
1 hour later.
ตอนนี้นะคะลี่ก็กำลังจะเดินทางนะคะไปที่ บริษัทสันติอีซูซุนะคะเพื่อไปไลฟ์สดนะคะแล้วก็เวลาก็กระชั้นชิดเข้ามาแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะทุกครั้งที่ไปอีเวนต์อ่ะลี่จะแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จไปก่อนอยู่แล้วค่ะเหลืออย่างเดียวคือใส่รองเท้าเพราะว่า ถ้าเราแต่งตัวไม่เสร็จมันก็จะเป็นปัญหาหน้างานตรงที่ว่าทุกคนต้องมานั่งรอเราแล้วบางทีแบบว่าอุบิเหตุเผื่องานเขาเริ่มก่อนอะไรเงี้ยนะคะแต่ส่วนเรื่องคอนเทนต์เนี่ยลี่ทำการบ้านมาแล้วเพราะลี่เป็นคนเขียนคอนเทนต์ในการไลฟ์สดครั้งนี้เองนะคะก็ จำ dialogue ได้แล้วประมาณหนึ่งนะคะก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะทันไหมเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี้ยแขกรับเชิญนะได้ไลน์บอกดิฉันแล้วว่าเมื่อประมาณ20นาทีเมื่อประมาณ15นาทีที่แล้ว พระทูลมาจากน้ำหนาวถึงแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ รองเท้าก็ใส่เดินลงไปเลยสิจ้ะ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something, too. You wanna grab something from the street, bring it home? But yeah, I'm just
อ๋อยังไม่เรียบร้อย เขากำลังเตรียมตัวกันอยู่ สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ หนูไม่ใส่
นี่ชุดสาวชงกาแฟเหรอคนนี้แบบโอ้โห
หนูไม่ใช่เหมือนคนชงกาแฟหรอ สวัสดีค่ะป้าแอลสวัสดีค่ะป้าทูล ก็คือสายเด้มาสายเด้ ไม่เห็นไหมคะเราใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกันป้าแอลป้าทูนเห็นไหม สีเดียวกันเลยแต่ว่าของเราอาจจะน้อยชิ้นกว่า น้อยชิ้นกว่า
ไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอคะ
กดดันเหมือนกันกำลังเขียนคิ้วข้างอีกข้างหนึ่งอยู่แล้วป้าแอลไลน์มาบอกว่าป้าถึงทับผลเรานะ ก็เลยแต่งหน้าเบาๆมาวันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมาเยอะเลยค่ะ เบาๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเข้ามาตอนนั้นค่ะตอนนี้ก็ถามอะไรไม่เยอะค่ะก็แนะนำตัวสวัสดีค่ะป้าทูนเป็นใครแต่ป้าแอลเข้าสู่สองนะตัวป้าแอล สวยไหมหมายถึงฉันอะ เอาแบบเผลอๆแบบไม่ได้ตั้งใจโพสอย่างเงี้ย อุ๊ยสวยมากจริงๆ อุ๊ยหนูสวยนะ อุ๊ยไม่หนูสวยจริงๆหนูตกใจมากทำไมหนูสวยขนาดนี้แม่หนูสวยไหม โหขนาดแต่งหน้าแบบรีบๆปะเนี่ย ถ้าตั้งใจแต่งนะหนูบอกเลยว่าสวยกว่านี้อีกเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเนี่ยเข้าสู่ไลฟ์สดของเพจสันติอีสุเพชรบูรณ์ค่ะ และวันนี้นะคะเรายังอยู่ในงานนะคะสำหรับ V-Cross นะคะ 4x4 Master All
เอาแหละว่าแล้วเชียว
เอาใหม่เอาใหม่ cut cut นะคะ เราอยู่ในงานนะคะ V-Cross 4x4 Master of All Road Fest เอาใหม่ cut
อ่ะหักค่าตัวมันด้วย
วันนี้นะคะเราอยู่ในงานนะคะ V-Cross 4x4 นะคะ
เออ
Master of All Road Fest นั่นเองนะจริงๆจำได้จริงๆจำได้แกล้งมันเป็นการ
อ่า
tie-in ว่าแบบให้ทุกคนแบบจำได้ว่าเราเน้นย้ำกันหลายรอบเป็นการแกล้งพูดผิดเอ๊ะชื่องานชื่ออะไรนะ
แรง เออ
ตอนนี้นะคะเราก็พักเบรกโฆษณานะคะ แล้วก็จะเข้าช่วงถัดไป อุ้ยเตาวันนี้แพงไหมคะ
ไม่แพง
หนูอยากได้ไปทำอะไรดี
พอแล้วกลัวแก๊สขนาดนี้กูพอแล้ว
ไม่ได้ต้มได้เลยค่ะ
มีชาไหมชิม ชายามบ่าย
ไม่ถ้าเราดิบกาแฟเราหนูกินได้ไหม
ได้
อ๋อ คือของที่ฉันจะได้กินต่อไป มันจะเข้าแล้วนะคะ เย้และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กันกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราทั้งสองท่านนะยินดีต้อนรับป้าแอลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีรอบนึง
หนูลองได้ไหมคะป้าทูล
ได้อ่ะลอง
เรียกพี่
เราแขนใหญ่กว่า เราต้องแบบมีจังหวะไหมคะ
ไม่ต้องมีเอาหมุนไปเลย
ไม่เห็นมีเสียงเลยอ่ะ
ใช่
โอ๊ยแต่มันไม่ได้ใช้แรงเยอะขนาดนั้นแอดมินโบท็อกหัวไหล่ไม่ต้องเข้า
อ๋อ ฉันกลัวกล้ามขึ้น
โอ๊ยแล้วมันลงไปเร็วมากๆเลยนะคะดูนะ
มันอยู่ที่ควันฟุ้งเครื่องด้วยค่ะ
อุ๊ติดแล้ว
ใช่ไหมติดใช่ไหม
เชิญต่อเลยค่ะ
ผงกาแฟเอ๊ะแล้วน้ำจะมาจากไหนนะ
เอาจริงเหรอ เออ
พี่เชื่อจริงๆเหรอ
เอา
พี่ หน้าตาน้องบอดี้ที่โง่ๆนี่คือโง่จริงๆไม่ใช่หน้าตานะ
ไม่เมื่อกี้ที่หนูงงอ่ะหนูโง่จริงหนูไม่รู้ save ขนคิ้วกับขนตาดิฉันด้วย
อ่ะตอนนี้จุดแก๊สอ่ะต้ม
เกียร์ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะ
หม้อ
เดี๋ยวจะใช้คาถาเรียกน้ำมา
น้ำอยู่ใต้
อ๋อน้ำอยู่ข้างล่างเหรอ
เขาเรียกหม้อเลยนะ
แม่ง
moka pot
มอคค่าพอตค่ะ
moka pot อ่ะ
คนรู้หมดทุกคนรู้หมดว่ามันมีน้ำอยู่ข้างล่างมีคนเดียวไม่รู้
บอกเลยหน้าตาที่โง่ๆคือหน้าตาจริงๆเลยนะ
มันต้องต้มนานไหมคะแบบนี้
ไม่นานค่ะใช่ไหมแต่ตัวนี้มันจะมีครีมาด้วย
อ๋อครีมาคือฟอง
ใช่ค่ะ
ที่มันฟดขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตอนแรกก็ไปดี
อุ้ยนี่เลยมันฟดมากค่ะทุกคน
โอ๊ต หลายอย่างละ
มัน ฟดแบบแบบเลยอ่ะมันฟดแบบพับพับเลยอ่ะคุณทุกคนโอ้ยน่าฟดอีกแล้ว ซื้อผลิตภัณฑ์ก็ดีนะคะน้ำหนาวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมผู้คนสินค้ารวมไปถึงธรรมชาติที่รออยู่เยอะแบบมากๆอยากให้ทุกคนไปเที่ยวกันนะสำหรับน้ำหนาวนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปแล้วโอกาสหน้ากลับมาเจอขอบคุณและสวัสดีค่ะ อุ้ยคุกกี้หนูกินแล้วว่าจะทำยังไงอะคะ
เอาตังค์มาวาง ซื้อครับผม เท่าไหร่นะ40นะคะเท่าไหร่นะคะ ไปหักค่าตัว
เลี้ยงเหรอเออ คนละครึ่งนะ
80 80ไปเอาบอกหักค่าตัวไอ้เบอร์รี่ด้วยนะมาหลายคนจ่ายค่าตัว
อร่อยเนาะ ตอนนี้ทุกคนก็เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็ถือโอกาสกินคุกกี้แล้วก็
ผมคนเนี้ย
มารับเงินกับน้องอาร์มของดิฉัน น้องอาร์มลาบวชแล้วเหรอ
ลาบวช ก็เดี๋ยวจะเอาพี่เบอร์รี่เป็นพิธีกร
เนาะ อะไรนะ
พี่เบอร์รี่ไปเป็นพิธีกรงานบวช
ฉันรับบทถือหมอนด้วย
ใช่เพราะว่าค่าตัวไม่เอา เพราะว่าคุยกันแล้ว
อันนี้ทุกคนเขียนมา ขอบคุณป้าแอลกับป้าทูนด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ มันยังถูกใจเหรอ
เขาขายของกันแล้วหนึ่ง
อ๋
ป้าแอลป้าแอลคุกกี้นี่ขายยังไงนะ
80 บาท
3กระป๋อง200เหรอคะ
เปล่าเลยคุณใหม่
ก็เดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวลี่จะต้องลงไปถ่าย footage นะคะของศูนย์บริการด้านล่างก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะ ลี่ก็มาเก็บ footage นะคะของศูนย์บริการนะคะซึ่งเป็นของเพชรบูรณ์นะคะแต่เมื่อเช้าเนี่ยไปเก็บที่ช่างนะคะของ สาขา บึงสัมพันธ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันดีกว่าวันนี้ก็หมดภารกิจนอกบ้านแล้วนะคะก็เดี๋ยว กลับบ้านนะคะไป เคลียร์ตัวเองไปคลีนหน้าก่อนเพราะว่าแบบหน้าสังขยามากแล้วก็ตอนนี้คือก็ยังไม่ได้กินข้าวนั่นเอง วิถีเซเลบนะคะก็ไม่ค่อยได้กินข้าวอยู่แล้วนะคะปกติแล้วถ้าลี่แบบมาทำงานนะคะลี่ก็จะแบบไม่ค่อยกินข้าว เพราะว่าใส่ชุดแล้วมันลำบากนะก็ว่าไลฟ์วันนี้คือเอาจริงๆคือสนุกมากๆเลยแต่ภารกิจของลี่ยังไม่หมดนะต่อให้กลับบ้านไปนะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าอี ภารกิจต่อไปของวันนี้จะเป็นยังไงนะM150 หมดไปแล้วแล้วก็เมื่อกี้ชิมกาแฟไปเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวไปดูดีกว่าค่ะว่ากลับไปว่าเราเบอร์รี่ต้องไปทำอะไรต่อนั่นเองสำหรับภารกิจของเบอร์รี่ใน วันนี้นั่นเองค่ะไปค่ะ เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณสัก ตี 2นะคะลี่ก็นั่งตัดต่อ วิดีโออยู่หน้าคอมตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้ นอนแต่อย่างใดนะคะก็เป็น1วันที่ลี่ก็ทำงานเนี้ยปกติเลยเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำงานก็คือถ้ามันเสร็จแล้วเราจะได้พักแบบยาวๆหรือจะได้ทำงานอื่นนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สามารถทำงานได้หลายอย่างหลายแบบนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับ ทุกๆผู้ใหญ่ใจดีนะที่จ้างงานลี่ในทุกๆช่องทางเลยนะคะก็ฝากติดตามงานต่างๆของเบอร์รี่ด้วยนะถ้าถูกใจนะคะสามารถคอมเมนต์นะคะสอบถามคอมเมนต์พูดคุยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย